เจ้ครับ สวัสดีครับ
เอ้า มีหยังเปล่า
อันผมว่ามีเรื่องสิมาเว้ากับเจ้มื้อนี้แหมครับ
มีหยังล่ะ
โอ้ยผมมันตากฝนเมื่อคืนนี่ตื่นเช้ามาแล้วเป็นตันดังสิขี้มูกจั่งใดบุก็เลยว่าสิขอลาจักมื้อหนึ่งซั้นดอก
อีกแล้ว มีแต่ข้ออ้างเก่าๆหั่นล่ะโตหั่น ยามใดก็เป็นไข้ก็เป็นหวัดบ่สำบายอยู่หั่น บ่ บ่ให้ลาดอก
เอ้า คือว่าจั่งซั้นผมเป็นหวัดนี่บ่ให้ผมลา
อืม
แล้วมื้อวานนั่นบักอันนั้นมาหาเป็นหยังคือลาได้ตั้งห้าหกมื้อพู้น
อันมื้อวานที่เขาลาไปน่ะ เขามีเหตุผล
เหตุผลอิหยังอีกเอ้า
มื้อคืนนี่เขาไปร้านหมูกระทะมื้อคืนนี่เขาละตักไอศกรีม เขาตักแห้งหลายละข้อมือเขาละพลิก ซุมเหตุผลเดิมๆเก่าๆน่ะเซาบ่ให้ลาพุ่นไปหายกของพุ่น
โอ้ยหนู